สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
Panda กับบอร์ดเก
และวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องเกม
ม STALKER เย
อืม้ โอ้โหบังหน้าหมดเลยเต็มจอจัด
หนักมาก
ฝุ่นเยอะมาก
ใช่
นะ
ใหญ่มากนะทุกคน เอาจริงๆ
ใหญ่มาก
แค่นี้ก็เห็นว่าใหญ่แล้วนะ แล้วมันยังยาวอีกอะ
จริง ยาวกว่า Dragon
อ่ะทุกคนดูความยาว
ดู Dragon อีกใหญ่กว่า Dragon Eclipse อีกอะ
คือเต็ม
โอเค
หนูบอกเลยคือเต็ม
เดี๋ยวเอาลงมาก่อน
เราจะแกะแยกให้ทุกคนดูก่อน
เฮ้ย
นี
เอ้ยครบ่ แล้ว ถ้าดูจากมุมบนนะฮะ ก็คือเยอะมาก
เยอะมาก
เป็นเกมที่ เยอะเนาะกล่องเยอะมาก
เยอะ
ประเด็นคือมันใส่กล่องเดียวกันไม่ได้
อืม
แล้วมันแยกกันหมดเลย ถ้าลืมว่ามีอะไรบ้างก็คือจบเลย
ก็คือจบ
จบเลย เพราะว่าบางครั้งมันไม่รู้จริงๆว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ
ใช่
ก็คือเราจะเริ่มจากกล่องหลักก่อนไหม
กล่องแรกอืม กล่องแรกกันก่อนเลยก่อนหลัก
คือของเสริมเยอะมากเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากกล่องหลักก่อน
ของก็จะประมาณนี้ ให้หนูให้ดูอันนี้ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือ
การ์ด
ซอง
ซองใส่การ์ด
เป็นซองใส่การ์ด เหมือน Dragon Eclipse เนี่ยเนาะ ค่ายเดียวกัน
ใช่ กล่องใหญ่มาก แบบนี้เลย
ใช่
รักอันนี้กันเก็บ
สำหรับคนที่กด Kickstarter นะครับ ก็จะได้จดหมายมาที่เราอ่านให้ฟังหน่อย ลองอ่านดู
Thank you
<laughs> โอเค เขาก็บอกว่าขอบคุณนั่นแหละ มีแค่นั้นแหละ
แค่เนี้ย
แต่ว่า
ต่างอะไรจากหนู
ขอบคุณแบบยาวๆไง แต่ว่าเราจะไม่อ่านหรอก ไม่เป็นไร นี่เราเริ่ม อ๋อ playmat แกะ playmat ก่อนก็ได้ อันนี้ผมกด
แมป
all in gameplay หรืออะไรสักอย่างที่ไม่มีไอ้กล่องที่ไว้ตั้งโชว์อ่ะ เพราะว่ามองว่าไม่จำเป็นเนาะ กล่องตั้งโชว์
อื้อหื
ก็เลยเก็บแค่ตัวเกม
อซื้อมาดมกลิ่นใช่ไหม ที่หนูเม้น
โอ้ยสวยมาก
ที่หนูบอกว่าที่เราไม่ได้ซื้อมาเล่นซื้อมาดมกลิ่น
ซื้อมาดมกลิ่นเนาะอืมโอ้ยอืมน่าเล่นจัง <laughs> โอ้ยน่าเล่นนะไม่เหมือนกัน
ทุกคนคะใครว่างช่วยมาเล่นเกมที่บ้านเราหน่อยเพราะว่า
นี่นี่นี่ เหมือนกันสี่อัน
เราไม่มีเพื่อนเล่น
ไม่ต้องเปิดหมดก็ได้ เหมือนกันสี่อันเลย
โอเค เปิด
สี่อันนั้นเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยไม่เหมือน โตไม่พอแน่เลย
อ่า
เวลาเล่นอะ
ทุกคน playmat ก็
เชฟพูดคำว่า playmat เป็นด้วย
ก็ที่เราพูดเมื่อกี้ไง
รู้ด้วยว่าคือ playmat โอเค มันก็คือแผ่นรองเมาส์ดีๆนี่เอง
ใช่
อ่ะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น player เนาะของผู้เล่นแต่ละคน
จะเป็นแบบนี้เลย แต่ละคนก็จะประมาณนี้
อันนี้ก็น่าจะเป็นโซนกลาง
อืม
เดี๋ยว map ก็น่าจะมีของ map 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 ไม่มี playmat เนาะ map น่าจะเป็นต่อๆกันอะ
มีสี่อันก็รู้แล้วว่าเล่นได้สี่คนตอนนี้หาแนวร่วมอีกสองคนค่ะ
ใช่แล้ว
มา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 
<laughs> โอเค กล่องหลักนะครับทุกคนนี่ให้ดูหน้าตากล่องหลัก สวยเนาะ
อืม
คือเกมเนี้ยทำทำทำมาจากวิดีโอเกม แบบว่ามันมี
เอาใส่นี้ก่อนเอาใส่นี้
อ๋อ
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
มันมีเกมในคอมแบบเกมในคอนโซลอ่ะก็คือแบบพวก พี เอส ห้า อะไรเงี้ยจำไม่ได้ว่าพี
อ๋อเหรอ
เอส อะไรเป็นเกมเก่าละ แล้วก็มาทำเป็นบอร์ดเกม ซึ่งผมบอกเลยว่าบอร์ดเกมมันดูน่าเล่นกว่าในคอมอีกอะ
อ๋อ
ดีเลยจัด อ่ะ
มา unbox กล่องแรกกล่องหลักกันนะทุกคนโคตรเท่อะแนวพับจี
เออ เท่มาก
จัด
ใช่
เหมือน พับจี เลยอะอันนี้คืออะไร
โอ้ campaign binder อ๋อ เวลาเราทำ quest ใช่ไหม คือเราจะเล่นเป็นแบบว่า คือเกมนี้มันเป็นแบบว่าเหมือนเนื้อเรื่องยาวๆ เราก็ทำตามเนื้อเรื่อง
อืม
พอเราทำตามเนื้อเรื่องเสร็จอ่ะ อันนี้เป็นแฟ้ม นี่ ดูดิ สวยมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็คือ
เป็นแฟ้ม นี่คือคู่มือ
การเล่นใช่คู่มือการเล่น
คู่มือการ โหทำไมมันหนาเงี้ย
ทุกคน
ต้องอ่านอีกแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูน้องเขาไม่ได้มาเล่นๆนะน้องเขาก็มาจริงจังอยู่นะ
วันก่อนผมเล่น Dead Reckoning กับออม
ทุกคนอันนี้
ก็คือคู่มือ สามสิบ กว่าหน้า ก็นั่งอ่านกันตอนนั้น กว่าจะเล่นเสร็จก็
หนูจะบอกให้นะว่าคู่มืออันเนี้ยมีสี่สิบหน้า
สี่สิบ หน้า
ใช่
ก็ได้อยู่ รูปภาพเยอะอยู่ พี่ว่าอันเนี้ยเข้าใจง่ายกว่า
ไม่น่าอ่านยากดูแล้วตัวหนังสือไม่ได้แบบน่าอ่านยาก
อืม ไม่ได้ยากมาก
นี่อันนี้ด้วย
ดูนะดูหนังสือไม่ได้อ่านยาก
ไม่ใช่แบบการจัดเรียงมีรูปภาพประกอบแล้วก็สั้น
อ่ะ แล้วก็จะมี Mission Guide ก็คือเหมือนจะบอกเราว่าวิธี set up แต่ละ mission set up ยังไงเนาะ โอเค
ๆนี่ก็น่าจะประมาณนั้นน่าจะเหมือนกัน
อืม อันนี้โหมด
setup ปะ
โหมด Survival Zone Survival ก็คือเหมือนจะมีหลายโหมดอะ
นี่ก็น่าจะเหมือนกันนี่
คล้ายๆเกม แบบว่าซอมบี้อะไรเงี้ย โหมด Survival
อืม
แต่ยังไม่รู้เลยว่าเกมนี้เกี่ยวกับอะไร
นี่โอ้โห
โอ้ โอ้โห สวย อันนี้น่าจะเป็น map เนาะ map ของเรา โอ้ ได้อยู่ ผมขอ
โอ้ โห
แกะมาให้ดูก่อนเลยนะ ผมว่าของของผมเนี่ยมันจะมีของผมมีนี่อยู่ พวก terrain สาม ดี เนาะ ซึ่งในเนี้ยก็จะแกะบ้างไม่แกะบ้าง เดี๋ยวดูกันอีกที
อันนี้คืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้เป็นเหมือนแผนที่ ใช่ไหม
อืม
mission แล้วติดสติกเกอร์ใช่ไหมอ๋อใช่ เราจะเล่นเป็นแบบว่า คือเกมเนี้ยมันเล่นทีเดียวอ่ะ แบบว่าเล่นทีเดียวผ่านด่านหนึ่ง
ใช่นี่คือสติกเกอร์
แล้วเราก็ติดสติกเกอร์ไป ซึ่งเมื่อกี้ถ้าเห็นเนาะจากมุมกว้างตอนที่เราวางของอ่ะ
ต้องแกะไหมมันเหมือนกันไม่ต้องแกะเนาะเพราะมันมีสองชุดอะ
ไม่ต้องแกะก็ได้ครับ อ่า
มีสองชุดเหมือนกัน
มันก็ประมาณนี้ แล้วก็มันสามารถเล่นใหม่ได้ ก็คือเราจะ
แต่อันนี้คืออะไร
ผมซื้อสติกเกอร์มาเพิ่มเผื่อว่าเราเล่นใหม่กันอีกรอบหนึ่ง
อื
อืม อันนี้ก็จะเป็นพวก
ม
punch board เนาะ เป็นพวก map ของเกมนี้
นี่ด้วยใช่ไหมแกะไหมเนี่ย
ใช่ อันนี้ไม่ต้องแกะก็ได้ครับอันนี้มันเป็นประมาณนี้
อ๋อใช่ไหมเสียดาย
เหมือนว่าเรา mark แบบอะว่า mark จุดของ map ว่าเออตรงนี้มีอะไร
อ๋อ
ตรงนี้มีอะไร น่าสนใจดีเนาะ
ใช
แล้วก็นี่พวก
่
terrain พวก cardboard terrain แล้วก็ map พร้อมกับพวกโทเค็นต่างๆ กับไอคอนต่างๆเนาะ นี่ มันก็จะมีดาวสำหรับอะไรสักอย่างด้วย mission อะไรสักอย่าง บอร์ดพวกนี้ก็ปกติบอร์ด map ทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดนั้น
อันนี้ก็น่าจะเหมือนเหมือนกันปะเนี่ย อันนี้เป็นเหมือนกันเลยทุกคน
อ่า อันนี้น่าจะสำหรับ
น่าจะเป็นสำหรับผู้เล่นใช
ผู้เล่นแต่ละคนอืม เดี๋ยว่นี้เลย <laughs> เดี๋ยวนี้รู้เยอะ เล่นบอร์ดเกมเยอะรู้เยอะ นี่ นี่
เหมือนกันหมดเลย
คล้ายๆซอมบี้จริงด้วยที่รักดูดิ เหมือนแบบพวกติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราต้องเข้ามาแบบ
ในแมปอะไรเงี้ย กระโดดหนีอย่างเงี้ยเหรอ
กำจัดเออกำจัดพวกติดเชื้อ แล้วก็จะมีพวกหลุมกล่อง พวก terrain ต่างๆเนาะ ลังอะไรอย่างเงี้ย รถตู้
อืม ต่อมา อันนี้คืออะไรเอ่ย
โอ้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เราไม่ต้องแกะ
ไปให้ดูก่อนข้างเดียวข้างหน้า
นี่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 เราจะดูแบบนี้ก่อน ถ้าสังเกตดีๆอ่ะ มันจะมี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม บี หนึ่ง บี สอง บี สาม ใช่ไหม
อืม
นี่ ให้คนดูใกล้ๆ พี่ว่ามันคือ mission สมมติว่าเราเล่น mission นี้ เราก็แกะแค่กล่องนี้
อืม
เราก็เล่น mission นี้ของอันนี้ไป แล้วก็พวกการ์ดต่างๆ
อ๋อการ์ด
การ์ดผมน่าจะยังไม่เปิดเนาะ เพราะว่า
ใช่
มัน
น่าจะยังไม่ได้เล่นไง
เพราะว่ามันเปิดทีเดียวต้องอ่านทีเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อใช่จะได้แบบเดี๋ยวงง
เราก็ ใช่เดี๋ยวงงอีกว่า
ก็จะให้ดูก่อนคร่าว
อืม มันก็จะมีการ์ดอีเวนต์ แล้วก็ให้ดูคร่าวๆเนาะ ข้างหน้าว่ามันมีแบบ อันนี้เป็นการ์ดแบบตัวผู้เล่นอะไรอย่างงี้ ตัวละคร การ์ดก็มีเนี่ย item ปกติ พวกขวานพวกอะไรเงี้ย
ๆอืม
ปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดนั้น อันนี้เราจะเก็บไว้ก่อนเพราะว่า
กล่องนี้ก็จะประมาณนี้ใช่กล่องการ์ด
เรายังไม่ได้เล่นแต่ว่าเราจะมาดูอันนี้ กล่อง miniature กล่องหุ่น
ว้าว
โอเคมา
ลูกเต๋า
โอ้ลูกเต๋าน่ารักจัง ลูกเต๋า
ลูกเต๋าเท่มากทุกคน
อันนั้นสีนั้นน่ะสวย แต่สีเขียวไม่ค่อยสวยเลยอะ
ทุกคนดูลูกเต๋า
เออ สีนั้นสวยเนาะ แต่สีเขียว
จริง
ดูดิ สีเขียวดูไม่ค่อยแพงอะ แต่ว่า
ลูกเต๋าแอบเท่อยู่นะ
ถ้าสำหรับธีมพิษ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 อะไรเงี้ย แบบว่านีออน ธีมเหมือนแบบ
อ๋อเอ้ยแต่ก็สวยอยู่นะแต่ในรูปไม่ค่อยแบบ
เหมือนระเบิดอะ
หมายถึงว่าแบบเป็นรูปดาวอะ
อ่า รูปไม่ค่อยไอ้นี่
อืม
เหมือนไอ้นี่เลยอะ ลูกเต๋า ลูกเต๋านี้เหมือนลูกแก้วดราก้อนบอลเลยอะ หนึ่งดาว สองดาวสามดาว
นี่ อันนี้ลูกเต๋าอะไรเอ่ย
อันนั้นเท่ เฮ้ย
อ๋อ
ที่รัก
เสียงหลงแล้วหนึ่ง
magazine ปืน ปืนอะกระสุนปืนเวลาใส่เข้าไปข้างหน้า
อ่า
น่ารักอะดูดิ เอาให้มันแบบ magazine ปืนมาด้วย เออ มีหลายแบบเลย
อันนี้ก็ปกตินะคะ
นี่ก็ magazine ปืน อันนั้นแหละ
ส่วนอันนี้ไม่มีอะไรปกติ
เป็นเลือดปะ
อืม
นี่ก็ magazine ปืน
อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไร
แล้วก็นี่หุ่นโชว์เลยอุ้ย
ผู้คน
โอ้โห ตัวนี้เท่มากแกโชว์ตัวนี้ดิ
อืม ทุกคนดูตัวนี้ ยืนเลย เห็นไหมว่ามันจับหัวคนอยู่เนี่ย
จริงอันนั้น feel เหมือนไอ้นี่เลยหนังเรื่องซอมบี้ที่เราดูอะ
จับหัวคนอยู่
ยี่สิบแปดปีต่อมา
จริง
ที่มันถ่ายด้วย ไอโฟน หลายๆเครื่องจำได้ปะ
อ๋อเออ
ยิงธนูแล้วมันหมุนอะโคตรเท่อะ
นี่
โคตรเท่
ตัวละครต่างๆ
นี่เราก็จะเล่นเป็น
ตัวนี้จะมีอะไรเนี่ย ตัวนี้ถืออะไรก็ไม่รู้
เราเล่นเป็นเหมือนทหารเลยอะเนาะ
อืม
ทหารโคตร detail ดีมาก paint ยากแน่เลย
มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะรายละเอียดเล็กๆอะ
เออรายละเอียดเล็กเยอะมากคือแบบ เอออันนี้รายละเอียดเล็กเยอะจริงดูดิ
ใช่
คือยิบย่อยจัดอะแล้วอ่ะไม่โฟกัสอะดูดิดูดูหน้ามันแล้วดูพวกแบบขากางเกงรอยพับ
อืม
อันนี้อันนี้ detail ดีจริงอันนี้ยอมรับเลยว่าทำดีมาก
นี่ อันนี้หมาจิ้งจอก
เออแล้วทำไมมันแล้วมันเจ๋งตรงที่ที่รักปกติเวลาทำแบบนี้ใช่ไหมเราจะเห็นรอยต่อข้างล่างว่าแบบเออมันต่อกันตรงเนี้ย
อืมจิ้งจอกอย่างเท่เลย
แต่อันนี้คือ ไม่เห็นรอยต่อไม่เห็นอะไรเลยอะเป็นอ๋อนี่ไงรอยต่อเห็นเห็นเห็นมากรอยต่อตรงนี้
อืม
แต่ทว่าถือว่าทำเนียนอยู่ตัวละครไม่เยอะมากเนาะก็
อืม ประมาณนี้
ประมาณนี้สำหรับกล่องหลัก
ของเราประมาณนี้
เราจะไปดูกล่องต่อไปกัน
ใช่
ต่อไปกล่อง Stretch Goal Stretch Goal ก็คือส่วนใหญ่แล้วจะสำหรับคนที่กด Kickstarter มานะครับก็จะมี Stretch Goal ให้ใครที่กด Retail มาก็จะไม่ได้แบบนี้ก็คือแบบนี้ก็จะพิเศษขึ้นมานิดนึงมีแบบว่าของเสริมนิดหน่อยบางอันก็เยอะบางอันก็น้อยแต่ว่าอันนี้ก็ดู
อืมก็ custom แกะมือก็ได้
แต่ว่าอันนี้ก็ดูเยอะอยู่นะข้างหลังมีบอกนะว่าเขาให้อะไรมาบ้างนี่อุ้ยโทษครับโทษนี่ทุกคนเป็นแค่ของเสริมนิดหน่อย map เหมือนเดิมเนาะ map Stretch Goal Mission Guide การ์ดบอร์ดต่างๆนะฮะแล้วก็นี่ส่วนส่วนที่ดีของเกมนี้โอ้ที่รักโคตรเท่อะ
อ๋อใช่
นี่น่าจะเป็นตัวละครเนาะนี่ดู
เหมือนแบบตัวละครในหนังเลยอะ
ใช่ปะเหมือนคือเกมเนี้ยเกมแบบเนี้ยเราเล่นแล้วเหมือนเราอยู่ในหนังเหมือนเราทำหนังอยู่
ว้าว
อ่า โอ้อันนี้คือ portal ใช่ปะ anomalies คือความผิดเพี้ยนความผิดเพี้ยนที่เกิดขึ้นโอ้เดี๋ยวดูดิดูนี้ก่อนนะ
ได้เนี่ยแกะอันนี้ก่อนแกะที่ซีนทีเดียว
ได้งั้นเดี๋ยวพี่จะโชว์หุ่นพวกนี้ก่อนโอ้ย detail ดีจริงทุกคนมันแบบว่ามันสุดยอดจริงนะ detail ของเกมเนี้ยคือ Awaken Realms เนี่ยดังเรื่อง detail อยู่แล้วผมไม่ได้กด Sundrop มานะผมว่าเดี๋ยว paint อะไรเงี้ยมันน่าจะสวยกว่า detail ดีมากเลย
paint เท่ากับไม่มีเวลา
เม็ด
paint
โอ้ยตัวนี้เท่อะใส่หน้ากากเหมือนแบบแก๊สหน้ากากแก๊สพิษยิ่งทำยิ่งดีว่ะค่ายนี้แบบ detail ดีขึ้นเรื่อยๆ
ที่จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน
กระโปรง กระโปรงกระเป๋านี่ที่รักดูดินี่เหมือนแบบลูกบอลนิวเคลียร์เลยเหมือนลูกบอลนิวเคลียร์เลยทุกคน
ใช่ไหม ระเบิดไง Oh my god
โหตัวละครตัวนี้ดูถึกมาก แล้วดู detail ข้างหลังมันโคตรเน้น detail อะแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวผู้หญิงไอ้นี่แน่เลยที่รัก เนี่ยไอ้ตัวนี้แน่เลย ถือปืนแล้วชูมือด้วย อย่าเพิ่งไป อยู่กันก่อน
อะไร
เนี่ยชูมือ
อ๋อ นี่อันนี้นะคะ ในกล่องนี้ก็จะเป็นรูปแบบซ้ำๆ เดี๋ยวไปให้ดูใกล้ๆแบบนี้ก่อน จะโชว์ทีละสองอันนะ เพราะว่าน้องค่อนข้างจะซ้ำกันหมดเลย
ใช่ มันเป็นเหมือนกัน
นี่ทีละสองอันเพื่อให้ความแบบว่าไม่ช้าเกิน
ไฟที่ผิดเพี้ยนต้นไม้ที่ผิดเพี้ยนอะไรประมาณนี้
อันนี้ลมแน่เลยลมที่ผิดเพี้ยนมาพายุ
เออใช่
ส่วนอันนี้เป็นน้ำอะไรเงี้ย
น้ำไม่ก็สายฟ้าอะไรสักอย่างผิดเพี้ยน
อืม
ใครที่รู้ก็คอมเมนต์ดูได้นะ ผมไม่เคยเล่นเกม ผมก็ไม่รู้ว่ามันผิดเพี้ยนยังไง
อันนี้เหมือนกัน อันนี้คืออะไรไม่รู้ทุกคนดูสิ
อืม เท่เนาะ
ใช่
อุ้ยแต่ว่าอันนี้เท่สุด
อะไรผิดเพี้ยน
อุ้ยอันนี้เป็นแบบ
เออใส่ลมอันนี้ดูนี่ก่อน เดี๋ยวไปให้ดูใบนี้นี่ อันนี้พืชเหรอ พืชผิดเพี้ยนเหรอ
เออ เหมือนต้นไม้ผิดเพี้ยนอะไรเงี้ยหรือว่าแก๊สพิษเหรอ
เออไม่รู้เหมือนกัน
เออ เหมือนแบบไข่เอเลี่ยนอะไรเงี้ย
อันนี้นะทุกคนเท่สุด
อันนี้เท่สุดเมียนเดียวด้วยนะ
ดูแบบนี้ก่อน
อันนี้คือสิ่งผิดเพี้ยน
สิ่งผิดเพี้ยนที่ใหญ่ที่สุดนี้ กล่องนี้ก็จะหมดแล้วทุกคน
ใช่ อันนี้เอาไว้ใส่ในตอนที่เราเวลาเจอ anomaly ในเกม กล่องนั้นก็จะเป็นพวก mission ปะเอ้ยทำไมที่ละอ๋อ โอ้ มีตัวสีแดงกับสีเขียว
นี่กล่องนี้นะก็ อันนี้คืออะไร
น่าจะ cardboard แบบว่าโทเค็นต่างๆนู่นนี่นั่น อีเวนต์เกี่ยวกับเกม เกี่ยวกับด่านนี้ ภาคเสริมอันนี้
อืม
Duty and Freedom อาจจะเป็นมีภาคเสริมที่เกี่ยวกับ
ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นคู่มือกับอะไรอย่างงี้ป่ะเอาแผนแผนที่แผนที่เหมือนเดิม
อืมใช่คล้ายๆใช่ พี่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับไอ้นี่แน่เลย แบบมีมี มีหน่วยมีอะไรอย่างเงี้ยของตัวเองอะ
ต่อมาทุกคน ทหารของเรา ทหารส่วนมากเวลาเห็นก็ทำเนาะ ไม่สีแดงก็สีเขียวอยู่สองอันอะทำไมอะอยากรู้
ดูง่ายไง สีเขียวก็เหมือนทหาร สีแดงก็เหมือนตัวร้าย อะไรประมาณนี้
น้องเขียวกับน้องแดง
ใช่ ก็จะมีทั้งหมดสี่ตัว
ทหาร
เอ้ย แต่สีเขียวสีแดงแต่ละตัวไม่เหมือนกันด้วยนะ
ใช่ เดี๋ยวจะให้ดูแบบน้องอยู่คู่กัน นี่
คือกล่องมันน่าเล่นมากเลย เพราะว่าหนึ่ง quest ก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง story ก็จะมีหนึ่งกล่องเลยอะเวลาเล่นอะค่อนข้างดูง่ายเนาะ บางเกมมันไม่ได้แยกออกมาว่าแบบ เออ กล่องนี้ อาจจะมีหลายหลาย quest ถ้าเราเล่นไปแล้วเราเก็บแล้วเราลืมอะไรเงี้ย มันก็ยุ่งยากนิดนึง แต่เกมนี้ทำมาดี แล้วแต่ละอันก็มีปกของตัวเองด้วยก็ถือว่าสวยอยู่ สวยเลยแหละ
ใช่ น้องทหาร
ประมาณนี้สำหรับ
ก็จะมีเท่านี้
กล่องนี้
ใช่ กล่องนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก
ใช่ รอมานานกว่าจะมาเกมนี้ ซึ่งมีหลายเกมยังไม่มาเลย
รอมานานก็คือ นานทุกเกม เพราะว่าอะไร
อันนี้กล่องเหล็ก
สั่งทุกวัน สั่งทุกเดือน สั่งเดือนนี้มาเดือนหน้า อะไรเงี้ย
สั่งปีนี้อีกสามปีข้างหน้าถึงจะมา
ไม่มีอ่ะ เหมือนพูดแบบนี้ทุกเกมแล้วอ่ะ
ก็มี มี
โห งั้นก็ต้องสั่งเยอะมากเลยดิ
รอคลิปนี้รอคลิปนี้ลง แล้วคนเขาที่คอมเมนต์บอกเลย บางเกมสามปีสี่ปีกว่าจะมา ใช่ไหม
ก็ทุกเห็นพูดแบบนี้ทุกเกมอ่ะ
ไม่ บางเกมมันนานจริงๆ
เกมนี้นานมาก
แบบสั่งหนึ่งปีแล้วอ่ะ ยังไม่มาอะไรเงี้ย
แต่บอร์ดเกมมาทุกวันนะ ทุกคนงงปะ
ก็สามสี่ปีสั่งเยอะไง <laughs> มาแบบดีเลย์
สั่งทุกวันน่ะ
ไม่ได้สั่งทุกวัน
มั่วสั่งทุกวันน่ะ
ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
สั่งทุกวันนะทุกคน
บอร์ดเกมมันก็เปิดมาใหม่ทุกวันเนาะ แต่ละเดือนก็มีบอร์ดเกม
แต่ไม่ได้เล่นเลย หนูพูดให้ ไม่ได้เล่น
มีไว้ก่อนดีกว่าไม่มีอ่ะ
จมซะ
นั่นคืออะไร
อันนี้คือ อะไรไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ หูยมีอันนึงอย่างเท่ ถ้าหนูแกะแล้วกล่องขาดอ่ะ
ยังยังทำบนขาดสิ โอเค อันนี้ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมาก
แกะให้หน่อย
น่าจะมีแบบว่า
แกะให้หน่อย
ใช่ จะแป๊บนึงนะ
หนูโชว์ให้
ภาคเสริมนิดนึง นิดเดียวเลยอ่ะ
อืม
ไม่มีอะไรเลย
นี่
ผมก็จะแกะแค่กล่องเดียวก่อนนะ อีกกล่องนึงผมก็ยังไม่แกะ
เพราะว่ามันเหมือนกันไงทุกคน
ใช่ มีอ๋อ มันคือตัวนั้น
เฉดนี่นะคะ
Companion อันนี้คือ อี
ใช่ มันมีตัวหนึ่งที่เป็นรูๆปะ
อี มันคือเป็นเหมือนผู้ช่วยเราอ่ะ เหมือนสัตว์เลี้ยงของเราอ่ะ
อืมนี่นี่อีเนี่ย
อันเนี้ยอันเนี้ยดูปกติ
อีเนี่ยน่าน่าเกลียด
จริง อันนี้เหมือนที่รักเลยอ่ะ
น่าเกลียด เนี่ยทุกคน ถ้านึก ถ้านึกแบบภาพ Panda กับบอร์ดเกมไม่ออกอะดูภาพนี้
ตลก
<laughs>
แต่อันนี้ดูปกติ อันนี้เป็นตัวแบบนก
ถ้ารู้ว่าอย่างหนูเป็นยังไงก็เนี่ย หนูเป็นคล้ายๆแบบเนี้ย นี่
เป็นเหมือนนก
นกเอ๋ย
แล้วก็มีหนูจิ๋ว อุ้ย หนูน่ารักอ่ะ เหมือนหนูทำอาหารเลยอะ แรททูอีอะ
ไอตัวสมองมันน่าเกลียดอะ นี่ หนู
นี่คือเสียงหนูอะ
ใช่ แล้วไหลเลยนะ หนูร้อง
นี่คือตัวตึงของเกมนี้
จริงเหรอยังมีตึงกว่านี้อีกเหรอ
อันนี้คือ นี่ อันนี้คือมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ว่ามีก็ดีเห็นไหม เป็น terrain pack ก็จะเป็น
มีหรือไม่มีก็ได้ใช่ปะ
เอ้ย เดี๋ยวมันโดนจริง
ถ้าโดนจริงอ่ะโกรธไหม
โกรธ
เราดีๆโกรธจริงปะ
โกรธ เดี๋ยวขายไม่ออกทำไงอะ
โกรธ ไม่ทำไงโกรธอะไรยังไง
โกรธก็
ฮะ ก็ทำไปแล้วอะ แต่ไม่ตั้งใจ ทำไงยังไง
ไม่รู้พี่เราชอบถามคำถามที่ตอบไม่ได้อะฮะ
เลิกวะ เลิกเลยปะ
มันไม่รู้
เลิกเลยไหมล่ะ
อย่าถามคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ
เลิกเลยไหมล่ะจะได้รู้ไง
จะได้จะได้ทำใช่ไหม
เออเนี่ยอยากเลิกจะได้ทำ
ตลกนะ ว้าว
เออมึง แกะป่ะเนี่ยไม่ต้องแกะหรอกเพราะว่ามัน
อ่าไม่แกะไม่แกะไม่แกะ อันนี้มันจะบอกเราว่า
ให้เราแกะอีกแล้ว
ติดตั้งยังไง
อ๋อการต่อ
อ่ามันเหมือนเป็นแบบสร้างบ้านเห็นปะ
สร้างบ้านสร้างอะไรอย่างงี้ให้พวกคนน่ะขึ้นไปแอบขึ้นไปต่อสู้กันใช่ปะ
ใช่แบบเพิ่มอรรถรสกำแพงเฉยๆกำแพงต้นไม้อะไรอย่างนี้ถ้าเราต้องการเนาะ
อืม ทุกคนก็จะแบบเนี้ยให้แกะไหม
ทำไมเขาถึงให้คู่มือมาสองอันมันไม่เหมือนกันเหรอ
เนี่ยทุกคนจะเป็นประมาณสิ่งก่อสร้างอันนี้นะคะจะเป็นสิ่งก่อสร้างให้เราต่อขึ้นไป
ใช่ อ๋อพอเราแกะอันนั้นอะไอเนี่ยข้างล่างมันมีที่ใส่ของมันอยู่
ใช
แล้วเราค่อยใส่ถึงเวลาก็ทำก็ได้
่ ใช่
นึกว่าจะมีเยอะกว่านี้
ก็จะประมาณนี้กล่องนี้มีแค่นี้เองทุกคน
นึกว่าจะมีเยอะกว่านี้นึกว่ามันจะตึงกว่านี้แต่ว่าสวยสวยสวยใหญ่ใหญ่
อะไรแบบเนี้ย
ใหญ่เลยแหละ ถ้าเทียบอะ
เนี่ยอันนี้คือเขาเรียกอะไรระเบิดระเบิดเนี่ยเห็นไหม
อุ้ยหนักด้วยนะเนี่ย นี่เป็นแบบกำแพงห้องทำงาน
อันนี้ก็แบบเป็นถัง
ห้องทำงานอะไรวะกำแพง
จะเป็นรูปแบบนี้เลยทุกคนถ้าถามว่าสวยไหมก็ก็ออกแบบสวยอยู่ ก็แบบสวยปกติอะไรเงี้ย
ใช้ได้
แบบเออไม่ได้แย่ขนาดนั้น
แต่ detail ดีนะดูดิที่รัก
เนี่ย
ถุงทรายอย่างเงี้ย
ใช
ลองเอามือลูบดู
่ อ๋อใช่
ใช่ไหมถุงทรายเป็นแบบว่า เป็นแบบถุงทรายจริงๆอะ
อืมที่รักจับดิ
texture ใช่ texture ดีมาก
เนี่ย
แต่ก่อนไม่มีอะไรแบบนี้นะ texture แบบว่าที่เหมือนจริงขนาดเนี้ยแบบ texture ล้อรถ ยางอะไรเงี้ย
โอ้โหทุกคนอย่างเท่อันเนี้ย
ใช่อันนั้นเป็นแบบกำแพงไม้ texture ดีมาก ทำให้เวลา paint อะมันจะสวยขึ้นกว่าเดิม เห็นปะล้อรถอะแบบ texture เป็นยางล้อรถอะ
อืม เท่มากกล่องนี้มีเท่านี้โอ้โหนี่มันพี่อะไรนี่หว่า
โมเดลสำหรับพวกสัตว์ประหลาดสัตว์ประเหลอต่างๆนี่
อ่า อันนี้กล่องสุดท้ายแล้วเหรอ
กล่องสุดท้ายแล้วครับ
มา
พอ
เรามาแกะ
ก็แกะแล้วมันรู้สึกว่ามันน้อยจัง
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าของมันไม่ค่อยมีอะไรไงเราไม่ได้แกะการ์ดมาดูด้วย
ดูไม่มีอะไรอ่ะ ไม่แกะการ์ดมันก็ไม่มีอะไรอ่ะ
ใช่
หรอวะ
ว้าว โอ้ยกล่องนี้โอเคเลย ไม่ต้องโชว์ทีละตัวก็ได้เราโชว์ทีเดียว
กล่องนี้มันเยอะอ่ะทุกคนให้ดูเป็นรูปอย่างนี้ก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราให้ดูแบบของจริงอันนี้จะเป็นรูปทหาร
เออมันเหมือนหนังเอ้ยมันเหมือนซอมบี้จริงด้วยดูดิดูตัวนี้ดิ
โอ้ย
อู้ detail โคตรดีอะ
คน ตัวนี้ให้ดูหนึ่งตัว
อ่ะที่เหลือให้ดูแบบ อู้
อ๋อเดี๋ยวนั้นเขาโชว์ตัวใหญ่ๆตัวเล็กค่อยนี่ให้ดูแบบนั้นพอ
อยู่ๆก็น่าเล่นขึ้นมาทันทีเลยอะ ดูนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเลื่อน เลื่อนลงไปเรื่อยๆ
อื้อหือ
ดูดิ
ซอมบี้เดินโดนเสือกินเว้ย
นี่เท่มาก
ซอมบี้มันโดนเสือกิน
แล้วก็แบบดูตัวนี้ดิ โอ้โห detail โคตรเยอะอะ
อืม
ขออนุญาตยืนเลยนะ
มา
ดูดิ
ทุกคนดูกล่องนี้
นี่ก็ตัวใหญ่เหมือนกัน
จริงเดี๋ยวเราจะให้ดูตัวใหญ่
น่าเล่นขึ้นมาเยอะเลยอ่ะ
อ่ะดูตัวนี้ก่อน
นี่ให้ดูทีละตัวเลย
หืมน่าเกลียดมาก
ทำได้ไงวะสุดจริงสุดจริง
จะอ้วกเลยอ่ะ เห็นหน้ามันอ่ะ
เออจริงพี่จะอ้วกเลยอ่ะอันนี้ก็จะอ้วกพี่ดูต้องดูตัวนี้ดิ
<laughs> ดูได้
จะอ้วกเลยอ่ะ
<laughs> ดูตัวนี้
โอ้ เราเพิ่งกินมาอิ่มๆด้วยโอ้ยเท่มาก
ตัวนี้นี่เอาเดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวที่
อีดูเท้ามันดิ
ผมงง
เห็นเท้ามันปะ
อันนี้คืออะไรไม่รู้เนี่ยตัวอะไรไม่รู้อ่ะโคตรเท่อ่ะ
โอ้ยนี่โคตรเท่อะที่เราดูเป็นเหมือนฝูงซอมบี้เกาะกันอะ
อ่าใช่ใช่เห็นแล้ว
โอ้ยดู
มันโดนหมากัด
คือไม่รู้จะให้ทุกคนดู detail ยังไงเดียวมัน
ไม่เราจะบอกนะว่ามันไม่ใช่แค่คนที่เป็นซอมบี้อ่ะกวางก็เป็นซอมบี้
รอ
เนี่ย
พี่ว่ามันเป็นหนังเอ้ยมันเป็นแบบว่า
ทุกคนเห็นป่ะว่ากวางโดนฉีกร่างอ่ะ
โอ้โห
กวางโดนฉีกร่าง เห็นไหม
โอ้โหแล้วกวางมีหกขา เอ้ยแปดขาเลยดิ
ไม่มันโดนฉีกร่างอ๋อเออใช่
ใช่เหมือนแมงมุมอ่ะเหมือนกวางที่เป็นแมงมุมอ่ะ
อุ้ยดูตัวนี้ดิ อือหือเล็บอ่ะโอ้โหเขาทำเล็บละเอียดจริง
ใช่ปะทำไมมันอันนี้มันดูละเอียดกว่าอันอื่นอันละเอียดที่สุด
ทุกคนดูเล็บดิ
หน้าพี่อึ้งเกินอะละเอียดที่สุดที่เคยแกะมานะฮะ อันนี้โชว์ยังไอตัวสายฟ้า
อันนี้เล็บแบบสุดยอดอะ ไอสีฟ้าชนแล้ว
สีฟ้าก็เท่เนาะ
อืม
อันนี้
ไปแมงมุม
อี มีหมาด้วยนะอันนี้โชว์ยัง
เฮ้ยแมงมุมหรือเห็บเนี่ย
แมงมุมเห็บขึ้นหรือเปล่า
ดูดิ
อี
เหมือนเห็บหมาทุกคนแต่น่าจะเป็นแมงมุมแหละเห็บคงไม่มีป่ะใครเขาจะเอาเห็บมาทำอะ
ตัวนี้เหมือนหมา ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
หมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอก
เออเหมือนจิ้งจอกที่ผิดเพี้ยนผิดเพี้ยนจัดเลยอะ
แล้วก็ดูนี่ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นตัวกะโหลก
เออนี่คืออะไรอะ อ๋อเป็นทหารที่ตาย
อันนี้หัวใจมันทะลุออกมาเว้ย
อีเออจริงด้วยโอ้โห
หัวใจทะลุ
หัวใจ อ้าว โทรศัพท์พี่ค้าง
ค้าง
หัวใจทะลุมาเลยทุกคน
จริงเออเขาแบบเก็บรายละเอียดดีมากอยู่นะ ไม่ใช่แค่หัวใจทะลุนะ แบบมีเนื้องอกออกมาที่ขาด้วยอ่ะ
เออมันพองออกมาหมดเลยอะ
เออมันคือเนื้องอกของขา อันนี้ดูยัง
อยู่ๆ เดี๋ยวมาดูหมดแล้วครับพวกนี้
อืมกล่องนี้ก็หมดแล้ว
น่าเล่นจัดเลยอะ ไอออมไอออมอะเดี๋ยวจะมาเล่นเกมนี้เอ้ย
อ๋อเหรอพี่อยากเล่นเนาะ
ออมอยากเล่น อยากเล่นแต่ไม่ช่วยจ่ายต้องทำไง
ต้องหาร
ฮะ ดูคลิปอยู่เปล่า ถ้าดูคลิปอยู่นะ
ถ้าดูคลิปอยู่ช่วยหารหน่อยนะ ต่อเล่น อย่างกูไม่เล่นก็ได้
เอ้ยอันสุดท้ายละเรามาดูหนังสือกัน
โอ้โห
โอ้โห
หน้านี้เล่นเงาให้เราด้วย
<laughs>
ขัดเงามาแล้วอย่างดี
โอ้ย โชว์ใกล้ๆ นี่
อ๋อใช่เหมือนหมู่บ้านแบบ
เหมือนแบบความสิ้นหวังเหมือนเหมือนหนังเรื่องนั้นจริงเนาะ
เออจริง น่าอยู่เหมือนกันนะ แบบเนี้ย
ที่รักตายก่อนอะ โหยังโหนไม่ได้เลย
เนี่ย เหมือนในหนังเลยทุกคน
เออไอ้นี่แหละ
เคยดูอยู่นะ แต่เรื่องอะไรไม่รู้
นี่ทหารตัวร้าย
โอ้ไอตัวนี้เหมือนตัวที่วิ่งล่าคนไล่ไล่คนอะ
เออเออไอตัวใหญ่ๆอ่ะ
เพราะมันมีหลายคนไง
เฮลิคอปเตอร์ด้วย
อันนี้เหมือนอะไรรู้ปะแบบหนังพวกจระเข้อะ
เออเขียวๆนะ
จระเข้อยู่ใต้น้ำอะไรเงี้ย
โอ้
นี่หมาป่าอุ้ยมันดูแบบสะท้อนออกมาเลยนะทุกคน
หมาป่า
จริง
เวอร์
เอาจริง พี่ยังดูแบบนี้ ไม่พี่ลองดูแบบนี้ เห็นไหมล่ะ
เอาเออว่ะ
โธ่
เออทำไมมันวาดแบบดีจังวะ
โถโถ นี่ทุกคนบ้านพ่อลูกที่แอบไปแบบไปแอบกันอะ
เออ
หลังนี้เลย
แล้วก็ข้างบนมันก็จะถล่มลงมา
ใช่
เพราะเพราะอะไรเพราะตึกมันเก่าแต่ตั้งนานไม่ถล่มนะมาถล่มตอนที่
จริง จริงตอนที่มันอยู่อะ คืนนั้นพอดีเลยงงมาก
<laughs> อยู่ๆก็ถล่ม
ใช่ อันนี้คืออะไรไม่รู้
ก็มันน่าจะเป็นโรงงานร้างอะไรเงี้ย เหมือนหนังเรื่องนั้นอีกแล้วอะตรง
ไม่เหมือนหนังไดโนเสาร์อะ
อ๋อเออใช่ใช่
ใช่ไหม ที่มันชอบเข้าครัว
โอ
โอ้ยอันนี้อย่างเท้่
นี่ความผิดเพี้ยนของธรรมชาติ
อืม โอ้อันนี้ดูดีอยู่นะ
ก็ประมาณนี้แหละทุกคนใครอยากดูก็ต้องไปซื้อเอาเอง
จริง
<laughs> เราก็ดูเอาเองก่อน
ใช่
ดูสิไม่ spoil
อืมดูตัวนี้ดิ
อุ้ย
หูเท่มาก
อันนี้เท่อันนี้ตลก
แต่ดูเหมือนคนตาเขอยู่นะหูยอันเนี้ยเท่หูยที่เรานี่
เออเออคิดได้ไงวะ
หูยอันนี้แบบ จริง เอออันนี้อากาศที่ผิดเพี้ยน
อันนี้ก็น่ากลัวอยู่
โอ้
เฮ้ยอันนี้ก็เหมือนฉากในหนังเหมือนกัน
จริง <gasps> โห
นี่อันนี้แป๊บนึง โอ้ยดูดิดูหน้านี้ดิ
อุ้ยอันนี้มันไฟจริงๆเลยอะ
รู้สึกถึงความเศร้าเลย
แบบโอเคพรุ่งนี้กูต้องตายแน่นอนอะไรเงี้ยวันนี้ขอดีดกีตาร์ก่อน
จริง เหมือนแบบไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ให้ดูนิดนึงก็ได้
ตายพรุ่งนี้แหละตายพรุ่งนี้แน่นอน
โอเคทุกคน STALKER เอาล่ะทุกคนก็จบไปแล้วกับคลิป
Unbox
STALKER นะฮะก็ช่วงนี้ของเราก็จะมี Unbox คลิป unbox เยอะหน่อย เพราะว่ามันถ่ายง่ายสุดแล้วตัดต่อง่ายสุด
อืม
ส่วนพวกคลิปเล่นเกม หรือว่า gameplay หรือว่าสอนเล่น อาจจะเปลี่ยนฟอร์ม เพราะว่าช่วงนี้เวลาน้อยลงแล้ว
ใช่
น้อยลงเยอะเลยทุกคน เราอาจจะเปลี่ยนฟอร์มเป็นแบบว่าลง TikTok
อืม
ลงเป็นคลิปสั้นผ่าน Facebook TikTok เอ่อ
ใช่
YouTube Short เนาะ
ใช่
แล้วก็มีเปิด Lemon แปดเผื่อว่าเขียนรีวิว เพราะว่าแพลตฟอร์มนั้นผมรู้สึกว่าเขียนง่ายสุด
ใช่เผื่อใครอยากดูแบบ
รีวิว
รีวิวอะไรแบบเนี้ย
ดีๆอ่า
ดูติดตามได้ที่ช่องทาง Lemon Egg นะคะ เราก็จะไม่ได้ทำเป็นคลิปรีวิวในเอ่อ
ใช่
YouTube ให้
อืมใช่ บางอันก็จะเขียนเอา เพราะว่ามันเร็วมัน
แต่ว่าเขียนแบบสรุปเลยนะทุกคนไม่ได้เขียนยาวขนาดนั้น
อืมเราจะ
อ่านได้
เพราะว่าถ้ายาวเกินก็ไม่น่า
ไม่อ่าน
เหมือนคลิปดูนานเกินอ่ะผมก็มาดูมาแล้วแหละ
เบื่อ
ไม่ไม่มีใครดูจบหรอก
อืม
ดูแค่นิดเดียวส่วนที่มันสนุกเนาะ
ใช่
ก็จะประมาณนี้สำหรับช่อง Panda and Board Games นะครับ ทุกช่องเลยยกเว้น Facebook จะ
อ่า
ยกเว้น Facebook Facebook ก็จะเป็น Panda กับ Board Game ภาษาไทยเนาะแต่ช่องอื่นจะเป็น Panda and Board Games หมด
ใช่
ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนในการรับชมและการติดตามนะครับ
ใช่
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
อ่าแล้วเราจะเจอกันอีกทีในคลิปหน้า
บ๊ายบาย